ดูกันครับพระปิดตา ที่มีราคา หลักแสนหลักล้าน ของ หลวงปู่ทับ วัดอนงค์ ซึ่ง เป็น เนื้อเมฆสิทธิ์ อย่างที่บอกกันแล้วเนื้อเมฆสิทธิ์นี่จะมีลักษณะที่สีเขียวอึมครึม แบบนี้ ก็จะจะออกมาในลักษณะแบบนี้ก็มีจะออกมาในลักษณะที่คล้ายๆกับ แดง แดงอมดำหรือดำอมแดงแล้วกลายเป็นสีคล้ายๆกับสีชมพู ที่เป็นวัตถุมงคลของท่านตามที่ได้รับการบอกเล่าหรือ บอกต่อๆกันมาซึ่งอยากจะให้เพื่อนๆได้เข้าใจ สำหรับ พุทธคุณของท่านก็อย่างที่ ที่ ได้ คุยในคลิปที่ผ่านมากับเพื่อนๆก็คือพุทธคุณของท่าน จะเน้นในเรื่องของ โชคลาภ การทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองแล้วก็ พลิกฟื้น นะเกี่ยวกับปรับ ร่างกับปรับชะตาชีวิตหรือปรับ ธาตุ ให้ ร้ายกลับกลายเป็นดี นะก็จะเป็นลักษณะของพุทธคุณของท่านที่เป็น ของเฉพาะตัว จึงทำให้ได้รับความนิยมจากบรรดาผู้ที่เคารพศรัทธาท่านแต่ก็สร้างเป็นจำนวนน้อยก็ทำให้วัตถุมงคลของท่าน มี ราคามูลค่าที่ค่อนข้างจะสูงตั้งแต่หลักแสนถึงหลักล้านเลยทีเดียวทั้งที่เป็นพระปิดตาเล็กๆเท่านั้น มีการเล่าขานกันมา ว่า ถ้าอยากจะให้เห็นผลเร็วในการ มีโชคมีลาภอยากจะให้เห็นผลเร็วนี่เขาบอกว่า จะต้อง ใช้ พระปิดตาเมฆสิทธิ์ ของ หลวงพ่อทับหรือหลวงปู่ทับวัดทอง วัดวัดวัดอนงค์นะครับวัดอนงค์ ไปคู่กันกับ ราหู ของ หลวงพ่อน้อย วัดศรีสะทอง นครปฐม ตามที่เล่าขานกันมาก็คือต้องใช้คู่กัน แล้วก็จะทำให้หนึ่งการพลิกฟื้นในเรื่องของดวงชะตาชีวิตของเรานี่ก็คือ ให้ร้ายกลับกลายเป็นดีแล้วก็ ปรับ ให้ ชะตาชีวิตของเรานี่ส่งเสริมชะตาชีวิตของเราให้มีแต่ความรุ่งโรจน์ ขึ้นไปและในขณะเดียวกันนี่ อย่างเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าทั้งสองอย่างก็คือ ไม่ว่าจะเป็นปิดตา ของหลวงพ่อทับวัดอนงค์กับ ราหูของหลวงพ่อน้อยวัดศรีสะทอง ล้วนแต่เป็น วัตถุมงคลที่ทำขึ้นมา ทางด้านของโชคลาภ ทางด้านของส่งเสริมในด้านของการทำมาหากิน การทำมาหากินคล่อง คล่องตัว ก็คือส่วนของตรงนี้ เมื่อนำสองสิ่งนี้มาคู่กัน โบราณเขาจึงบอกว่าถ้านำสองสิ่งนี้มาคู่กันก็จะเห็นผลได้เร็วกว่า กว่าปกตินะถ้าเรานำมาคู่กันก็จะเห็นผลได้เร็วฉะนั้น สิ่งที่ อยากจะให้เพื่อนๆได้เข้าใจกันก็คือ การที่เราจะหามาคู่กันได้ค่อนข้างจะยากไม่ว่าจะเป็น พระปิดตา วัดอนงค์ หลวงพ่อทับวัดอนงค์หรือ แม้แต่ ราหูกลาของหลวงพ่อน้อย ล้วนแล้วแต่เป็นวัตถุมงคลที่ค่อนข้างจะหายากด้วยกันทั้งคู่ ซึ่ง เราแทบจะเรียกว่า ในช่วงยุคปัจจุบันนี้แทบจะเรียกว่าหาไม่ได้เลยทีเดียว ก็เลยอยากจะให้เพื่อนๆได้เข้าใจกันว่าในเรื่องของ วัตถุมงคล ของหลวงปู่ทับเนี่ยก็เป็นที่เล่าขานจดขานกัน มาตั้งแต่ สมัยตั้งแต่ท่านยังมีชีวิตอยู่จน เป็น ที่เลื่องลือไปว่าขณะท่านยังมีชีวิตอยู่คนก็ยังนำทองมาปิดที่ตัวท่านเลยนะด้วยความศรัทธาท่าน ก็นำเมื่อเอาไปใช้แล้วนี่เกิดผลดีเกี่ยวกับชีวิตพลิกพื้น ชีวิตขึ้นมาจากร้ายกลับกลายเป็นดีแล้วก็มีโชคมีลาภในด้านของการทำมาหากิน นะมีทำให้ มีโชคมีลาภเกิดขึ้น จึงทำให้คนที่นำไปใช้นี่ นำแผ่นทอง มาปิดที่ตัวท่านขณะที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ ก็ถือว่าเป็นที่เล่าหรือที่ กล่าวขานกันมาเป็นที่เล่าสืบต่อกันมาในอดีตกาลที่ผ่านมานั่นเอง ซึ่งก็อยากจะให้เพื่อนๆ ที่เข้ามาชม ได้มีความรู้เกี่ยวกับในเรื่องของพุทธคุณว่าพุทธคุณของท่านจากการจับแล้วนี่ก็จะวิ่งอยู่ที่ตรง ตรงช่วงท้อง ไปถึงสะดือ ตั้งแต่ลิ้นลิ้นปี่ไปถึงสะดือตรงนี้ก็คือเป็นช่องท้องไปถึงสะดือนี่ ก็จะเป็นลักษณะของพุทธคุณที่ ล้วนแล้วแต่ เป็นพุทธคุณที่ขึ้นต้นด้วยโชคลาภในการทำมาหากินในการพลิกฟื้น ชีวิต ร้ายให้กลับกลายเป็นดีสำหรับคลิปนี้ก็คงฝากสำหรับเพื่อนๆไว้เพียงแค่นี้